สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับก๊อฟมหาชนครับ วันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่นิสสัน เอส เค Sure นะครับสำนักงานใหญ่บางบัวทองครับ ผมอยู่กับรถยนต์นิสสันนาวาร่านะครับ เป็นรุ่น Caliber นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Black Edition นะครับ และที่อยู่ข้างๆผมนะครับ ทั้ง สาม คันนะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และทางด้านนี้นะครับเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับ คันนี้มาในราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สองคันนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวก็พาไปชมกันครับ เริ่มจากคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ นี่เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ อ่าเดี๋ยวพาชมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้ากระจังแบบ interlock นะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับ และมาพร้อมกับสติกเกอร์นะครับ บนฝากระโปรงนะครับ ลายของ Black Edition แบบนี้เลยนะครับ หล่อๆเลยเฉพาะลายของเขาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้ด้านล่างนะครับ เป็นกาดสีดำตัดด้วยแถบสีดำนะครับ ตามเอกลักษณ์ของ Black Edition เขาเลยครับด้านข้างตัวรถนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับ เป็นคิ้วโป่งล้อแบบใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหมุดสีเงินมาให้แบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับเขาจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นอันล้ออันลอยสีดำแบบนี้เลยนะครับ ชุดแต่งของ Black Edition เนี่ยจะเป็นตัดด้วยโทนดำทั้งหมดนะครับลูกค้า ด้านข้างรถนะครับ แบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัด อ่าแล้วก็มาด้วยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็ชายด้านล่างเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะเป็นกล้องมองภาพรอบคันนะครับ ส่วนของบันไดนะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ เข้ากับตัวรถมากๆนะครับด้านหลังส่วนนี้เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ลายของ Black Edition เขาเลยนะครับ เป็นลายพิเศษของ Black Edition ล้อลอยก็เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นล้อลอยขนาด สิบแปด นิ้วสีดำให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมตัวรถด้านหลังกันนะครับ ตัวรถด้านหลังเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยมีสติกเกอร์มาให้คาดมาถึงฝาท้ายให้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่าและรุ่นนี้เนี่ยกันชนเสริมหลังนะครับ เขาจะเป็นสีดำนะครับ เป็นแบบสอง step นะครับ สะดวกในการขึ้นลงฝาท้ายนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดฝาท้ายออกมาเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังมือเปิดก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องรอบคันในส่วนของด้านหลังมาให้ด้วยครับ แล้วก็มีกุญแจนะครับสำหรับล็อกนะครับกันบุคคลภายนอกมาเปิดรถเรานะครับ ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวไปชมด้านในตัวรถกันนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับพวงมาลัยจะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับสามก้านเลยนะครับด้านซ้ายนะครับจะควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะครับแล้วก็จอแสดงผล ของตัวรถนะครับแล้วก็ด้านขวาจะควบคุมในเรื่องของ cruise control นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับมาให้แบบนี้เลยรองรับระบบ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ Android Auto ให้ด้วยครับส่วนแอร์นะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอร์แบบออโต้แล้วนะครับสามารถแยกความเย็นส่วนของด้านซ้ายและด้านขวาได้ด้วยครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ อ่าเป็นเกียร์ manual นะครับหก speed มาให้นะครับแบบนี้นะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับวางแก้วได้สองใบนะครับ ตัวเบาะของเขานะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นเบาะอ่าเป็นเบาะหนังไอเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้ามาให้แบบนี้เลย นะครับ อ่า แล้วก็ไปดูในช่องแคปนะครับรุ่นนี้จะในช่องแคปสามารถนั่งได้นะครับ ว่างเลยนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับรุ่นนี้ มีแอร์ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังมาให้ด้วยครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเกียร์ออโต้กันบ้างนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ภายนอกเนี่ยหน้าตาเขาคล้ายกันมากนะครับโดยคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับจะมีค่าสีเพิ่มเติมที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อ่า ตัวรอบนะครับรุ่นนี้ล้อให้มาขนาดสิบแปดนิ้วเช่นกันนะครับ เป็นล้อขอบสิบแปดสีดำนะครับ แล้วก็มีคิ้วล้อขนาดใหญ่มาให้เช่นกันครับ ไฟหน้าเป็นคอร์ส แอล อี ดี เช่นกันนะครับทั้งสองรุ่นเลย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมรอบๆรถกันครับ สีขาวเนี่ยกระจกมองข้างนะครับของเขา Black Edition เนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะครับก็จะตัดสีดำมาให้แบบนี้เลยนะครับหล่อๆดุๆแบบนี้มาให้เลย มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับแล้วก็มีกล้องมองภาพรอบคันมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็บันไดเสริมนะครับของรุ่นนี้เป็นสีดำนะครับแบบนี้นะ ตัดกับตัวรถหล่อมากๆครับ เมื่อเปิดประตูเป็นสีดำเช่นกันครับตัดด้วยสีดำแบบนี้เลย แล้วก็มีสวิตช์ เปิดปิดรถอัจฉริยะมาให้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับ สะดวกในการใช้งานมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวดูด้านข้างกันแบบเต็มๆนะครับ สีนี้เขาตัดกับสติกเกอร์เด่นชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันนะครับ ภายในตัวรถนะครับของรุ่นเกียร์ออโต้นะครับ อ่าพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านเช่นกันนะครับ ด้านซ้ายควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ จะควบคุมในเรื่องของ Cruise Control นะครับ แล้วก็ระบบรับสายระวางสายโทรศัพท์เช่นกันครับ ภายในโดยรวมนี่เหมือนกันเลยนะครับ หน้าจอมาพร้อมหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ขนาด แปด นิ้วแบบนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เช่นกันนะครับ ตัวแอร์เนี่ยระบบเป็นระบบ อัตโนมัตินะครับ แยกความเย็นซ้ายขวาให้ด้วยนะครับ เช่นกันเลย แล้วก็ส่วนที่ต่างกันนะครับ ตัวนี้จะต่างกันที่เกียร์นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับ และรถทั้งสองคันนี้นะครับ ความต่างของเขานะครับ อยู่ที่ระบบขับเคลื่อนนะครับ ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี เท่ากันนะครับ แต่รุ่นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองพันสามร้อย ซีซี นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับเทอร์โบคู่นะครับ คันนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ และรุ่นเกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ มาในเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ ซึ่งจะต่างกันที่กำลังขับเคลื่อนของเทอร์โบและกำลังขับเคลื่อนของแรงม้าทั้งคู่นะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และคันเกียร์อัตโนมัติเนี่ยราคาของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ซึ่งมีเวทราคาต่างกันอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับว่าต้องการความสะดวกสบายใช้งานแบบไหนให้ถูกประเภทกับลูกค้าด้วยครับ และก๊อฟขอย้ำโปรโมชั่นนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ออกรถกับก๊อฟมหาชนนะครับ รุ่น Black Edition Cab ทั้งสองคันนี้นะครับ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับรถหล่อๆแบบนี้ไปเลยครับ หรือนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับก๊อฟมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ดาวที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รับดอกเบี้ยไปเลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวดครับ สนใจโปรโมชั่นนี้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง เก้า ห้า สอง เก้า สอง ครับ หรือสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับ โดยคลิกจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวก๊อฟทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้บนนี้ด้วยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ปรึกษาเคสไฟแนนซ์ได้ทุกเคสนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนโทรหาก๊อฟ ก๊อฟบริการให้ทุกที่ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ